โอเคครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่แฟนคลับรอมานานมากแล้วครับผมแล้วก็ผู้ชมทางบ้านก็รอมานานมากแล้วครับผมเพราะตอนนี้เราจะมาพบกับพี่คชาครับผมซึ่งวันนี้เราพิเศษมากๆเราไม่ใช่มาแค่ร้องเพลงกันเท่านั้น
ใช่ อืม อ่า
เรามีกิจกรรมมาเล่นกันด้วยนะครับแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรต้องติดตามครับผม
ใช่นะฮะแล้วเมื่อกี้ก็ฝนตกด้วย
ฝนตกฟ้าร้องครับ
มันเป็นอะไรที่เอื้ออำนวยต่อเพลงนี้เหลือเกินนะบรรยากาศเหงาๆมันก็ต้องฟังเพลงอะไรเหงาๆให้มันแบบว่าแบบให้มันชีช้ำให้มันตอกย้ำกันไปสำหรับคนที่กำลังเหงาๆอยู่
อ่า โอ้โห นั่นนี่พูดถึงกิกกี้หรือเปล่าครับ
มี จริงๆแล้วตอนนี้เพื่อนครบแล้วเดี๋ยวนี้ นะฮะแล้วเพลงที่เราพูดถึงนะฮะที่เราบอกเลยตั้งแต่ต้นรายการนะฮะนั่นก็คือเพลงรอฉันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
ครับผม ตรงนั้นเลยนะครับ
นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่คชาเขาก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะมาโชว์สดให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปชมโชว์สดที่มีชื่อว่าฉันรออยู่ตรงนั้นเลยครับ
อีดอก
มันเป็นคำที่แบบ
มันสลับได้ทุกมันสลับได้ทุกคำเลยมันสลับได้ทุกคำ
จาก teaser แล้วบอกเลยนะ
มันสลับได้ทุกคำ
นี่แบบ
9 8
ไฟไฟเหรอ
5
มองดาวลอยอยู่บนฟ้าเหงาทุกครั้งคราวใจก็หวั่นไหว มองดาวที่อยู่ห่างไกลคอยเตือนหัวใจใครกับฉันที่ห่างเธอ ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหมถึงแม้มันห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่ง หยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน ยังรอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร ช่วยรอฉันอยู่ตรงนั้น ดาวยังคงไม่ไปไหนแม้ไม่เห็นมันในเวลาเช้าเธอเองสักที่แห่งไหนไม่ว่าทำอะไรไม่เคยหายไปจากใจฉัน ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหมถึงแม้มันห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่งหยุดความคิดถึงที่ นั้นยาวนาน ยังรอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร ช่วยรอฉันอยู่ตรงนั้น ใครบอกว่าฉันเพ้อใครบอกว่าฉันรักแต่ฉันเห็นว่าเธอยิ้มรอฉันอยู่ตรงนั้นชัดเจนในความคิดเหมือนเพลงของสแตมและฉันยังคงมีความเชื่อเหมือนบอดี้สแลมว่าลึกกลางใจเมืองหรืออาจสมพงษ์พันนาอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันฉันแก่ชราแต่รอฉันเถอะสักวันหนึ่งชะตาจะนำพาฉันไปพบเหมือนกับเพลงของคชา เราจะได้พบกันในวันหนึ่ง ด้วยความคิดถึงที่มันยาวนานยังรอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร ช่วยรอฉันอยู่ตรงนั้น รอฉันหน่อย ที่รัก